สวัสดีครับ วันนี้จะนำประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน ฉบับที่หนึ่งวงเล็บหนึ่งร้อยสามสิบทับสองห้าหกหกครับ โดยประกาศฉบับนี้มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งตามประกาศฉบับนี้ในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก นี้ ประเทศไทยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นครับ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองครับ ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งครับ รวมทั้งอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ครับ ซึ่งประกาศฉบับนี้ก็เอามาให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูครับ เนื่องจากว่าเมื่อพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นครับ ในช่วงระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบนี่ประเทศไทยตอนบนนะครับ คือทางภาคเหนือและก็ภาคอีสานนี่ส่วนใหญ่จะได้รับผลกระทบกับพายุฤดูร้อนกันพอสมควรครับ ดังนั้นประกาศฉบับนี้จึงแจ้งเตือนมายังพี่น้องเกษตรกรว่าจะมีฝนในช่วงของวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ทำสวนผลไม้ ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น ปลูกผัก หรือว่าปลูกข้าวนี่ก็ควรระมัดระวัง และหาวิธีการดูแลพืชผลทางการเกษตรของท่านไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตามประกาศฉบับนี้เมื่อมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นแล้วนี่จะมีลมกระโชกแรงตามมานะครับ อาจจะทำให้พืชผลทางการเกษตรของเราได้รับความเสียหายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนผลไม้ สวนผัก นาข้าวก็จะได้รับผลกระทบ ท่านก็หาวิธีการป้องกันเพื่อให้พืชผลทางการเกษตรของท่านนั้นได้รับความเสียหายให้น้อยที่สุดครับ โดยเฉพาะท่านใดที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ตามประกาศฉบับนี้ประกาศว่าในบางพื้นที่อาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่านี่ท่านใดที่ใช้มือถือนะครับนำมือถือติดตัวไปด้วยเวลาทำการเกษตรหรือว่าออกไปในที่โล่งแจ้งนี่หากเกิดฝนฟ้าคะนองหรือมีฟ้าร้องขึ้นมานี่ไม่ว่าจะฝนตกหรือไม่ตกนะครับ ให้ท่านงดเว้นในการใช้โทรศัพท์ตามประกาศนี้สำหรับพี่น้องทางภาคเหนือภาคอีสานนี่ก็ควรระมัดระวังนะครับ ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ ต่อมาตามประกาศนี้ก็คือบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับจะแผ่ลงมาปกคลุมในส่วนของประเทศไทยตอนบนและก็ทะเลจีนใต้ครับ จึงส่งผลให้ลมใต้และก็ลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมในประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นในกรณีนี้นะครับจะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงอากาศร้อนจัดต่อมาตามประกาศนี้นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นครับและคาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะมีกำลังอ่อนลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องดังนั้นตามประกาศนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับผลกระทบตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้า หกสิบหก ในส่วนของภาคใต้นะครับ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง พฤษภาคม จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่สำหรับภาคใต้นะ โดยทางทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ซึ่งในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนกลางมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตามประกาศนี้จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับ